อืม มาดิ สู้กัน เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่เจ้าเป็นศัตรูข้าไม่ไม่มามามาเออเดี๋ยวข้างนอกหิมะกำลังถล่มเจ้าเหรอมั่นใจเหรอที่จะสู้ต่อไม่งั้นพวกเราจะกลายเป็นมนุษย์หิมะยา
ก็ได้พวกเราพวกเรามาร่วมมือกันกันสักสักพักหนึ่งแล้วกัน
มั่นใจเหรอ
มั่นใจเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอถึงเกาะแล้วพวกเราค่อยสู้กันต่อ
โอเค
Make headway!
ได้ไปไปหาดินปืนเอาเจ้าจะเป็นที่รู้จักที่สุดที่นี่
อ่านี่ไงเจอแล้ว
เจ้าอยู่ที่นี่ก่อนข้าเจ้ามีชุดกันหนาวส่วนข้าไม่รู้
เออ
ข้าก็เดินสุ่มๆเอา ข้าไม่รู้เจ้ามีชุดกันหนาวส่วนเจ้าแต่ว่าเจ้าอยู่นานกว่าข้าเพราะเจ้ามี หิมะส่วนข้าไม่มี อืม
เจ้านั่นเก็บเก็บทำความสะอาดไว้ไหนวะ
ไม่รู้ กูถือว่าอยู่แถวนี้ ทำความสะอาดไม่ได้อยู่แถวนี้มันเก็บไว้ไหน เจ้าน่าจะรู้ดีกว่าข้านะ
ก็ไม่ค่อยรู้
ไม่ใช่เหรอ
เพราะไอเอ่อ ไอ
คนพันโลงเก็บของเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่พาโลงพาโลง
เออข้าเจอแล้วข้าเจอแล้ว
เข้าใจแล้ว
เจอเขาไม่ได้เลย
โอ้ยหนาว
ข้าก็หนาวกับเจ้าอีกข้ามีชุดน้อยแต่มีแค่ผ้าพันคอ ที่พอทำให้ข้าอุ่น โหลด loading เจ้าเรียก ภาษานี่ว่าอะไร
Lader med kanonkugle!
อ๋อใช่เจ้าเรียกอย่างนั้นเวลาโหลดส่วนข้าเรียก
Ramming down canister shot!
อ๋อ
ใช่แต่ข้าลืมเรียกแล้วยิงดิ
De kommer! Hjælp os!
Ramming down canister!
โอเคไปไปเลย โอ้เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ก็ล้างดินปืนก่อนจะมีคนมาใช้อพยพไปต่อ
โอเค
แต่จริงๆก็ไม่มีแหละพวกเราก็แค่สู้กันสองคนนี้ทหารคนนี้ที่เขา จะเดินสายพามา
จะหนาวตาย
มาโดนทหารฆ่าไอ้นี่ แต่ข้าก็ไม่ชอบอยู่ดีแหละในการฤดูหนาวแบบนี้ ถ้าข้าอยู่ในนิวยอร์กที่
Forward march!
De kommer!
แต่อย่าเป็น
Hjælp os!
ยังไม่ทันพูดขาดคำเลยบอกว่าอย่าเป็น annoying Denmark สิ
Ryk ud!
บอกว่าอย่าเป็น annoying Denmark
ก็ได้ครับ
เราต้องร่วมมือกันก่อนอย่าเพิ่งเป็นอย่า พูดได้อะแต่แค่อย่าเป็น annoying Denmark มาก
Make headway!
De kommer!
The herd is coming!
Hjælp os!
ก็จริงแหละฉันอาจจะเป็น annoying Denmark ก็จริง
Don't let them get you!
แต่ฉัน ชอบพูดว่า the herd is coming
De kommer! Hjælp os!
ไม่รู้ทำไม ข้าเพราะข้าเคยพูดแบบเทสโหลดทำให้ข้าหลอน หลอนอยู่นะว่า The H คำนี้ เจ้าเคยเจอเฮดเลด
Don't let them get you!
ไหมล่ะ
อ๋อครับผมผมเคยเจอในตอนนั้นในตอนที่ผมเข้าร่วมสงเข้าร่วมสงครามในการสู้กับเจ้าเฮดเลด
โอเคไป
ได้อันนี้มาด้วยในตะเกียง
ใช่เหมือนข้าไม่ใส่ชุดกันหนาวข้าดูหนาวกว่าเจ้าแล้ว โอ้ย ตะเกียงมันเบามากเลย พักก่อน โอ้ใช่ข้าเริ่มหนาวแล้วข้าเริ่ม ต้องอุ่นตัวอันนี้ ขั้นแรก ในการรักษาอย่าเพิ่งไปสิ
ไปก่อนแล้วกันเพราะผมมีเสื้อกันหนาว
ไม่ จะไปกับเจ้าก็ได้ระวังมันลื่นนะเพราะข้าเคยไปเกียงหรือมันลื่นปะจะไม่ลื่น ลื่นมากเลยลื่นอุ้ยแต่อย่างน้อยข้าชำนาญขึ้น ไป
ผมจำได้ว่าผมเคยได้ดาบกับมันมาด้วยแต่ดาบของมันแต่ดาบของมันมันจำไม่ได้ว่าผมวางไว้ที่ไหนอ่ะ
Advance!
เนี่ยเนี่ยข้าก็มีดาบของมันอยู่จะมีเสียงชิงชิงก็เจอคนบาป ข้าเจอคานคนบาปริงเบลสิ
อ๋อแต่ผมเป็นคน ring bell เอง
Advance!
ผมเคย ring bell อยู่
บ๊ายบาย
Prepare!
De kommer! Hjælp os!
ริงเบลแล้ว แล้วก็พวกคนบาปมันมาด้วยฉันอาจจะตื่นจากการ ring bell ก็ได้โคตรหนังมูฟี่สยอง เออข้าพูดมันเป็นจริงด้วยมันเป็นจริงโอเคเห็นไหมได้ยินเสียง ลิงไปต่อเหอะข้าปกป้องเจ้าได้
De kommer! Hjælp os!
เกือบไม่รอดแล้ว Red Eye รู้จักไหม
Running, lad!
เอิม Running Ran
ผมรู้จัก ครับ
Runners! Whole lot of them!
คุณรู้จักไหม Runner
Kannibal!
รู้จักทานิบ้างไหม
เรารู้จักแต่
Vampire!
แวมไพร์เยอร์
De kommer! Hjælp os!
แล้ว ก็
He's got an axe!
ตัวที่มีขวานของภาษาเจ้าเรียกว่าอะไรล่ะ
Hvad har de gjort ved dig? Hjælp ham ud af sine lidelser!
โอ้โห มันอาจจะเรียกยากหน่อยนะ
โอ้ เรียกแปลกๆฟังเลยว่าเขาก็แตกต่าง
De kommer! Hjælp os!
โอ้ Runner
โอ้มันเล็กมาลายกำแพง
ว่ามันตายเหมือนหิมะเลย แล้วก็ ขุดต่อลงไป
อะไรแปลกๆข้างหลังประตูผมขอลองชม
โอ้ ไม่รู้ก็มี runner ตายอีกตัวแล้วไม่รู้ทำไม
Prepare!
เริ่มหนาวแล้วรีบพูดสิรีบพูดถ้ามีเสื้อกันหนาวโอ้ไปภาษาข้าจะแตกต่างหน่อย
The lighthouse, bring them like moths to a flame.
Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os.
Don't light it up yet.
ไอ้นี่พวกข้าจะเรียกมันว่าถ้าไปจุดมันอ่ะมันจะเรียกพวกปีศาจมา
ขอฟังภาษาของคุณได้ไหมอ่ะ
เออ อือฟังซะ
Lighthouse, bring them like moths to a flame.
อย่าเพิ่งไปจุด มันไม่งั้นพวกมันจะล่อพวกปีศาจมาเพราะ
Don't light it up yet.
ผมเรียก
ฉะนั้นข้าต้อง เอา
Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os.
ดูสิโอเค
Gå ikke op i fyrtårnet.
ถ้ามีค้อน
Lad os forberede os.
พอดี จะเคยเป็นช่างมาก่อน
ผมผมตอนนี้ผมเป็นหน้าที่ช่าง
อืมผู้สร้างเหรอ
ผมไม่ใช่ช่างแต่ผมแต่ผมเป็นช่างซ่อมเรืออยู่แล้ว
เสริมได้ไหมอ๋อใช่ ข้าเคยเป็นช่างข้าสร้างอะไรไม่ค่อยได้มากนอกจากสไตร์ข้าเคยอยู่แนวหน้านะแต่พวกเรามันไม่มีข้าเป็นคนสร้างเองข้าสร้างเป็นแค่สไตร์บาริเคดก็สร้างไม่ค่อยเก่งสร้างแค่ได้แค่บาริเคดอันเดียวข้าเคยฝึกแค่อันเดียวเป็นที่ฝึกเอาง่ายฝึกเป็นหัวหน้าเห็นมันเป็นทรัพยากรแล้วก็แล้วก็หัวหน้าคิดว่าเป็นสไตรเกอร์คุณพร้อมหรือยังล่ะในการจุดไฟ
ผมยังไม่พร้อมครับ
เดี๋ยวข้าจะดูอะไรให้เดี๋ยวข้าจะตะโกนให้นะว่าวิธีว่าพวกเราเรียก
Gå ikke op i fyrtårnet.
ลาวช็อต
Lad os forberede os.
พวก เราเรียก ลาวช็อตพวกเราเรียกว่ายังไงเวลา reload ฟังนะ
ใช่ครับ
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ส่วนคาแรคเตอร์ก็ใช่เรียกแบบนั้นแหละ
Lader med kardesk.
ก็เรียกง่ายดี
ก็ สอง
Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os.
ตอนนั้นเรียกสั้นๆเพราะเวลาสงครามเพราะพวกเราสู้กับกลุ่มนี้
Lader med kanonkugle.
ทำให้ต้องเรียกสั้นๆพร้อมยัง
พร้อมครับสร้างกำแพง
ข้าพูดข้ากลัวพวกตัวระเบิดในภาษาข้าเรียกว่า
Powder guy! Mark him!
ไม่ powder
ภาษาของส่วนภาษาของพวกเราพวกเราเรียกว่า
Skyd den med tønden!
ยูเทนดิชัตเทิล
อ๋อใช่ข้าเรียกมันมีสองแบบข้า เรียกอย่างนึงก็ได้
Powder guy! Mark him!
หรือมีแค่คำเดียว ข้าจำไม่ได้
Skyd den med tønden!
Bomber!
บอมเบอร์ใช่บางครั้งก็เรียกตรงๆไปเลยบอมเบอร์พร้อมยังข้าไปจุดไฟละ
ยังไม่พร้อมครับโอเคพร้อมแล้วครับ
ไปจุดไฟก่อน
Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os.
โอ้เปิดไฟโอ้ยเปิดไฟข้าไม่เคยเปิดในชีวิตมาก่อนเปิดแค่สองครั้งเวลาไปตั้งแคมป์โอ้ย
Kom i dækning her!
ยากเหมือนกันเนี่ยเออ
Ryk, ryk, ryk!
ฟังเข็มนาฬิกาใช่ข้าลืมไปต้องหมุนเข็มนาฬิกา เปิดอะไร
Hjælp mig!
ข้าเริ่มหนาวแล้วตัวแล้วข้าลืมวิธีเปิดข้าเปิดเป็นแค่สองครั้งข้าไม่เคยเปิดแล้วทั้งชีวิตแค่สองครั้งเองทั้งชีวิต
Kannibal!
โอเคเปิดไฟเปิดไฟเร็ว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 รีบลงไปรีบลงไปรีบลง
Kannibal!
ไป
Lad den ikke tage dig!
เตรียมตัว
Træk jer tilbage!
March!
เตรียมตัวพวกปีศาจมันจะมา
พร้อมนะครับ
พวกปี
Fremad!
ศาจพวกปีศาจมันจะมาถือดาบหรือถืออะไรก็ได้ครับ
ฮัลโหลครับคนที่ผม
โอ้พวกปีศาจพวกปีศาจพวกปีศาจ
Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os.
เรารู้สิว่าพวกปีศาจมันล่อมันล่อพวกปีศาจทุกชนิดมาดูที่คนมีพวกปีศาจไหม
Kannibal!
เราเรียกโอ้ข้าเห็นอดีตอดีตทหารเก่าแซปเปอร์
Traitor!
ไอ้พวกข้าจะข้าจะเรียกว่าไอ้พวกแบบพวกนักล่าไอ้พวกต่อ
Saba!
ว่า
ต้านข้าเรียก
เออส่วนภาษาผมเรียกว่าซอบปอซอบปอ
หนาวป่าหนาว
Saba!
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินข้ากำลังหนาวเออข้าไม่รู้พวกกันหนาวข้าหนาวข้าก็เออ
Lighthouse will bring them like moths.
Lanterne!
Come light it up.
ข้าพูดภาษาอังกฤษทำไม
คุณรู้จักไอ้ตัวแรปเปอร์เรืองแสง
รู้จักทำไม
พวกคนเรียกภาษาพวกคนเรียกว่าอะไรภาษาพวกผมเรียกยังไง
Saba!
ภาษาของของก็เรียก
Lantern!
ไอตัวเรืองแสง
ผมเรียก
ก็ไอตัวถือตะเกียงนั่นแหละให้พูดง่ายๆเออเออคนบาปคนบาปนี่เห็นไหมโดนสไลด์มันมันตายเลยเออมาฉันให้อาวุธของข้าอาวุธข้าจะให้อาวุธของข้าไปเอาไปสำคัญมาก
โอ้
เอาไอ้นี่ไป
ผมไม่เคย
ฮะ
ผมไม่เคยใช้ไฟฉายผมว่าข้าจะมากมากอ๋อโอเคผมใช้ไปเลย
เออเออคนบาปคนบาปแสงเนี่ยคนบาปเออแป๊บนึงนะ
Træk jer tilbage!
รอก่อนนะ
เมื่อไหร่เรือจะมานะ
ข้าคิดว่า
คิดว่าผมรอนานละ
ข้าคิดว่ายังเรือยังไม่มา จากด็อกไหมด็อกแปลว่า
Træd til side!
ป่าช่างมันเถอะแต่ไม่ต้องการตอนนี้เรา
Kannibal!
ใช่ มันกำลังมาแล้วใช่มันกำลังมา อย่ากลัวชุดปลายไปเร็วชุดปลายมันมาเยอะ รีบขึ้นมาสิ
โอ้มันไม่
มันมาเยอะเลย รีบอยู่บนชุดปีก รีบขึ้นเรือ
ไปก่อนเลยมันกำลังมาแล้ว
รีบขึ้นมาสิรีบขึ้นมาอย่าเสียสละตัวเอง โอเคดีมาก ตอนนี้ข้าเป็นพันธมิตรนะข้าไม่อยากสู้นะ
มันน่าจะจบแล้วมั้ง โอเคถือว่า
ข้าอยากกลับบ้าน
ถือว่าพวกเรารู้จักกันมานานมาเป็นพันธมิตรกัน
เออ